สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์อยู่กับทุกๆคนที่ร้านคุณน้ำไม้ประดับตลาดส่งต้นไม้วัดพระเงินนะคะ เรามาดูมอนสเตล่าราคาไม่ถึงร้อย ฟังไม่ผิดค่ะไม่ถึงร้อยอโกลนีมาสายพันธุ์ต่างๆ ราคาหลักสิบหลักร้อยมีค่ะ สวยๆทุกแบบเลย
ต้นไม้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคุณน้ำวัดพระเงินนะคะ
มอนสเตล่าสวยๆ กระถางละ 80 บาทนะคะทุกคน 80 บาทค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าสนใจมารับไปขาย ทักมาสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ กระถางละ 80 บาทค่ะ มอนสเตล่า
มอนสเตล่าที่นี่สวยๆนะคะ ราคาถูกค่ะ หรือพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนสนใจอยากมารับไปขาย ไม่มีรถนะคะ คุณมาซื้อหน้าร้านแล้วแพ็ค มีรถที่นี่มีรถส่งต้นไม้นะคะ ลองมาสอบถามที่ร้านได้เลยค่ะ ตลาดวัดพระเงิน ตลาดส่งต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยนะคะ มีรถส่งต้นไม้ประจำตลาดด้วยนะคะ ใครสนใจลองสอบถามที่ร้านได้เลยค่ะ ว่ามีรถส่งจังหวัดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ พ่อค้าแม่ค้ามารับที่นี่เยอะมากเลยค่ะ
ใครสนใจต้นไหนยังไงทักสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ กระถางละ 80 บาทสวยๆค่ะ มอนสเตล่า ต้นไม้ที่นี่มีเยอะมากเลยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันค่ะ ตรงนี้เป็นทรัพย์มงคลนะคะ ทรัพย์มงคลกระถางละ100จ้ะ ทรัพย์มงคลกระถางละ100 บาท ทางด้านนี้เป็นอัญมณีขาว เขียวมรกต กระถางละ100นะคะ ตรงนี้กระถางละ100ค่ะ เพชรราชา กระถางละ100นะคะ สวยๆ
ถ้าเป็น ไซส์เล็ก50
ด้านนี้เป็นเขียวหมื่นปีนะคะ สวยๆค่ะ
ใบใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ๆค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะทุกคน ดูนะคะ ลายสวยมากเลย
มาเมื่อวานสวยๆโละลงหมดเลย นี่เพิ่งมาวันนี้ก็ยิ่งสวยกว่าเมื่อวานอีก แต่พี่เจอจังหวะพี่ต้องเอาตอนที่มันสวยๆถ้ามาอีกทีเนี่ยไม่สวยแล้วมันจำเป็นมันก็ต้องเอา
เลยมาทางด้านนี้เป็นเสริมบารมีนะคะ กระถางใหญ่ๆสวยๆค่ะ กระถางละ100นะคะ สวยมากเลย
ทางด้านนี้เป็นอัญมณีขาว กระถางละ100นะคะ ตรงนี้กระถางละ100ค่ะ เพชรราชา เกรดมรกตจ้า อโกนิมาสายพันธุ์ต่างๆที่นี่มีครบแทบทุกสายพันธุ์เลยนะคะเงินเงินเงิน นี่คือเงินเงินเงินนะคะ เกรดมรกตค่ะ กระถางละ70 บาทนะคะทุกคน นี่กระถางละ80นะคะ
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายโสอีสานออนทัวร์นำมา อัปโหลดให้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ